สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสามล้อถูกหวยนะครับ หลังจากที่หวยออกแล้วนะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 ก็ขอแสดงความดีใจกับ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ถูกทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง เจ๊พรนะครับ เจ๊พรคนเดิมนะครับ เจ๊พรดวงเฮงนะครับ ก็ในงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วครับจำได้ไหมฮะในงวดก่อนๆนั้นที่เคยมาขอหวยกับเจ้แหม่มนะครับ ที่ขอ 300,000นะฮะ งวดนี้เข้าเต็มๆครับขอหลังจากที่ขอ 300,000ครับ งวดนี้ได้ 600,000ครับ
ขอ 300,000ได้ 300 ค่ะ
ดวงเฮงจริง ๆ ครับเจ๊พรเราครับ
ขอ 300,000ได้ 300 นะฮะ
จะบอกว่า ถูกงวดเว้นงวดก็ว่าได้ครับบางงวดก็ต่อเนื่องครับในงวดวันที่ 16 เมษายนนี้ก็มาติดตามกันนะครับว่าเจ๊พรจะให้เลขเด่นอะไรตัวไหนนะครับ แล้วก็เลขธูปที่ขอกับเจ๊แหม่มจะได้เลขอะไรจะตรงกันหรือไม่
ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่องสามล้อถูกหวย สวัสดีครับ